สวัสดีค่ะทุกคน บ่ายแล้วประเทศเยอรมนีนะคะ หลังจากเลิกโรงเรียนเราก็มีเมนูมาทำอีกแล้วค่ะ จากหัวไชเท้าที่เราซื้อมาทำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เหลือเราก็จะมา หั่นทำน้ำซุป ของข้าวต้มนะคะ เพราะหัวไชเท้าค่อนข้างที่จะใหญ่ค่ะ ทำกินได้ประมาณ สองรอบนะคะ ในการทำอาหาร ข้าวก็เป็นข้าวสวยนะคะ หรือข้าวเจ้าเรานี่เองค่ะ นำไปล้างน้ำทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็นำ ข้าวลงไปนะคะ ต้มนั่นเอง ต้มให้ข้าวสวยนั้นแตกเม็ดนะคะ แล้วเราก็ใส่หัวไชเท้านะคะ แล้วก็หมูสามชั้นหั่นเป็นชิ้นเล็กๆลงไปค่ะ หมูสามชั้นก็จะเป็นหมูสำเร็จรูปนะคะ รสชาติค่อนข้างที่จะเค็มนิดนึงค่ะ เราก็จะตุ๋น จนข้าวนั้นแตกเม็ดดีนะคะ แล้วเราก็จะ มาชิมว่าข้าวต้มนั้นรสชาติเป็นยังไง ตอนนี้ข้าวต้มก็เริ่มแตกเม็ดดีแล้วค่ะ แต่เราก็จะคนข้าวไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อจะไม่ให้ข้าวนั้น ไหม้หม้อนะคะ หรือติดตรงตูดหม้อนั่นเองค่ะ เราก็จะคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะ น้ำซุปหรือน้ำข้าวต้มที่เราปรุงลงไปค่อนข้างที่จะพอดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ไข่ไก่ต้มนั่นเองค่ะ เพื่อจะไว้รับประทานกับข้าวต้มนั่นเองค่ะ ตอนนี้ข้าวต้มของเราก็สุกเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาตักใส่ชามนะคะ เตรียมรับประทานนั่นเองค่ะ สีสันค่อนข้างที่จะเข้มข้นและอร่อยค่ะ เราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ก่อนที่เราจะต้มแล้วก็ผงผงปรุงรสนะคะของน้ำซุปนั่นเอง ผสมกับหมูสามชั้นนะคะ ติดมันนิดๆ รสชาติก็อร่อยค่ะ ตักไปก็หอมข้าวต้มไผ่ไปค่ะ มารับประทานด้วยกันนะคะ ข้าวต้มหมูสามชั้น เป็นเมนู ง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับคนที่ทำอาหารไม่เป็นค่ะ แค่ล้างข้าวทำความสะอาดแล้วก็ ตั้งน้ำให้ร้อนแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เป็นเมนูง่ายๆ และเป็นเมนูสำหรับคนที่ขี้ขี้เกียจทำอาหารค่ะ และก็ทำไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ก็สามารถรับประทานได้แล้ว หน้าตาเนี่ยค่ะ น่ากินมากๆค่ะ แล้วเราก็โรยกระเทียมเจียวลงไปนิดนึงค่ะ หอมแล้วก็พริกไทยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ